กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนำกันแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็ได้มี พี เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้แอดในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โหนับว่าเป็นความโชคดีของแรงงานเราในไทยมากเลยนะคะทุกคนซึ่งว่าสาวลาวนะคะแปลกใจมากแค่คลอดลูกในไทยก็ได้เงินแล้วหรอซึ่งว่าเขานะคะเป็นแรงงานลาวในไทยไปคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาลไทยก็ได้รับเงินได้รับตังค์นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันซึ่งว่าเขาก็ไม่นึกเลยนะคะว่าอยู่ที่ประเทศไทยจะมีสวัสดิการที่ดีขนาดนี้นะคะทุกคนซึ่งว่าต่างจากประเทศลาวมากเลยนะคะซึ่งว่าแรงงานลาวคนนี้นะคะเขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าโอ้โหภูมิใจและก็ปลื้มใจมากที่ได้มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งเขาก็ได้ท้องและก็ได้คลอดลูกนะคะทุกคนและก็ได้รับนโยบายแบบนี้ซึ่งว่าทำให้เขานะคะปลาบปลื้มใจมากซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันแต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของบังออน Channel ที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอดีๆของเขาแบบนี้นะคะมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ดูซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปรับชมพร้อมกันค่ะหลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า
ทุกคนเนื่องจากว่าเลี้ยงลูกเนาะก็ อ่าหยุดงานก็จะ เกือบครบหนึ่งเดือนแล้วนะทุกคนค่ะเนาะออนก็นึกว่าเอ้ยบ่มีรายได้ก็ทีแรกก็อาจจะคิดเนาะก็คิดว่าเออก็สิมีอาจจะได้แน่จากประกันสังคมเพราะว่าออนกำลังให้แฟนไปยื่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะณวันนี้ก็ออกแล้วจ้าเนาะเงินประกันสังคมนะ ประกันสังคมค่าคลอดบุตรนี่แหละนะทุกคนเนาะก็ แน่กว่าที่คิดไว้เนาะ <laughs> แน่กว่าที่คิดไว้นะทุกคนค่ะเนาะเงินประกันสังคมค่าคลอดบุตรเนาะเราก็สามารถไปเบิกได้นั่นเองเนาะว่าบ่ว่าจะเป็น คนไทยหรือต่างชาติหรือหยังถ้าว่าเราเฮ็ดประกันสังคมเนาะเออแบบนี้นี่เองเนาะแบบ ที่ พี พี เอฟ ซี บอกว่าเอออยากให้มีอยากให้ทุกคนมีประกันสังคมก็เพราะว่าแบบนี้เองก็บ่ว่าค่าคลอดบุตรหรือค่าฝากครรภ์เนาะหรือว่ารักษา ฟรีเนาะ เพราะว่าเรามีประกันสังคม เราได้จ่ายประกันสังคมทุกเดือนนั่นเอง โอ้โห ออนคิดแล้วก็โชคดีไปหลายเติบเนาะ ถึงเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะทุกคน ถึงออนน่ะบ่ได้เฮ็ดงานจะเข้าเป็นเดือนแล้วนะทุกคน จะ จะเข้าเดือนแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่แต่ห้องเลี้ยงลูกเนาะทุกคน ก็ดีที่ว่ามีอ่า ได้เงินส่วนนี้เนาะมาจุนเจือนั่นเองเนาะ ก็ถามว่าก็บ่ได้ถึงว่าที่แบบอันนั้นขนาดนั้น ก็เกินความคาดหมายของเราเนาะ อ่า ความคาดหมายของเราก็เอ้ยจะได้เท่านั้นเท่านี้ บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยได้บ่ถึงหมื่นใด บางคนก็เอ้ยได้ประมาณหมื่นกว่านี่แหละ อิหยังประมาณนี้ เออ ที่ก็ เกินคาดเนาะ ก็ได้อีหลีเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่สามารถที่จะเอ่ยเป็น อันตัวอัน เป็นตัวหนังสือได้นะทุกคน ย้านเขาว่าเนาะ เออ ไปเว้าว่าเงินประกันสังคมเท่านั้นเท่านี้อิหยัง แต่ก็ได้อยู่เนาะ ได้พอประมาณเนาะทุกคน ได้ ก็ได้พอประมาณนั่นแหละเนาะทุกคน ก็ภูมิใจนะที่ว่า บ่เสียใจเลยเนาะที่ว่าเราเฮ็ดประกันสังคมมานะ อันนี้คือบ่เสียใจเลยเนาะ โชคดีของเราหลายเติบเนาะ โชคดีของออนหลายเติบที่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานนั่นแหละเนาะ เพราะว่าออนก็คิดว่าเอ้ยบ่ได้เฮ็ดงานก็คือสิบ่ได้รายได้ อ่า บ่มีรายได้หยังหั้นนะ คิดว่าอยู่ซื่อซื่อ แต่ที่จริงแล้ว โอ้ แบบนี้นี่เองเนาะ แบบว่า เราเข้าใจเลยว่า ถ้าคนไทยที่เขาอยู่คือกันเนาะ ถ้าคนไทยที่เขาอยู่อะ เขาก็คิดว่าเอ้ย อ่า คนไทยน่ะ เขามีความรู้อยู่แล้วแม่นบ่ทุกคน แต่บังเอิญว่าเราน่ะ เพิ่นว่าเป็นคนลาวแม่นบ่ เราเป็นคนลาว ถามว่าเราคลอดน่ะ เราได้หยังบ่ บ่ได้ดอกจ้าทุกคน มีแต่เสียอยู่บ้านน่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะ มีแต่เสีย คลอดมาก็อ่า นอนโรงหมอคืนหนึ่ง มื้อคืนที่สองเขาก็ ให้มา ให้มาบ้านแล้วเนาะ ให้มาบ้านแล้ว แล้วก็ออนก็ภูมิใจที่ว่าออนก็โชคดีอย่างหนึ่งเนาะ ค่าคลอด ค่าคลอดก็บ่แพงพร้อมเนาะ ค่าคลอดก็สิประมาณหกเจ็ดพันประมาณนี้เนาะ หกพันกว่าเกือบเจ็ดพันนี่แหละ ขนาดนอนโรงบา โรงหมอสามคืนได้เนาะทุกคนเนาะ ก็ โอเคบ่แพง เพราะว่าเรานอนห้องรวมแล้วก็คลอดธรรมชาติพร้อม ก็ถือว่า แต่ก่อนบางคนเขาเอ้ยคลอดแค่สี่พันเองเอง ออนก็คิดว่าเอ้ยค่าคลอดหลายเนาะ คือออนเว้าแหละ คือออนเล่าสู่ พี่ พี เอฟ ซี ฟังนั่นแหละ ออนคิดว่าเออมันต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายแน่นอน แต่เสียหลายเนาะ แต่ว่าประกันสังคมเขาก็มาจ่ายทดแทนเรา ก็ถือว่าโชคดีไปหลายเติบนะทุกคนค่ะ โชคดีไปหลายเติบเนาะทุกคน นี่ก็มีอยู่เนาะคนในโรงงานก็เหลือคนหนึ่งเนาะ กำลังใกล้จะคลอด อาจจะหลังปีใหม่แหละมั้งเนาะ เดี๋ยวเขาก็คลอดคือกันเนาะ ออนก็แนะนำให้เออไปโรงหมอที่ออน ที่ออน อ่า ที่ออนคลอดนี่เด้อออนว่า เพราะว่ามันถูกดีหั้นนะเนาะ มันบ่แพงเนาะ แล้วก็เขารักษาดี แล้วก็เรื่องประกันสังคมก็คือกันเนาะ นี่ก็รอคือกันเนาะทุกคน รอนายจ้างอีกเนาะ เพราะว่า เห็นคล้ายๆว่านายจ้างก็จ่ายให้เราพร้อม เพราะว่าค่าหยุดงานนั่นเองนะ เพราะว่าเราก็อยู่กับเพิ่นหลายแหล้วเนาะทุกคน ค่าหยุดงานบ่รู้ว่าได้เท่าใดเนาะ แต่ก็ต้องท่าเบิ่งเนาะ ท่าเบิ่งว่าอาจจะครบ ครบ หยุดครบมื้อพู้นแหละมั้งเพิ่นจั่งสิให้ บ่แน่ใจคือกันเนาะ แต่ว่าประกันสังคมน่ะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจเนาะ <laughs> ก็ดีใจที่ว่ามีเงินเข้าบัญชีอะนะ จากบ่ได้คิดว่าโอ๊ยเงินเบิดแล้ว เพราะว่าคลอด คลอดนี่ก็ค่าไปค่ามามันก็เสียหลายเนาะทุกคนเนาะ ค่ารถกลับไปกลับมา ค่ารถกลับไปกลับมาไปโรงหมอนี่ออนก็ยังต้องไปโรงหมออีก อ่า อ่า ต้องรอไปตรวจภายในอีก แล้วก็ไปรอไปตรวจ อ่า เกี่ยวกับ เขาเอิ้นหยัง สี่สิบห้ามื้อ คล้ายว่ามะเร็งปากมดลูก อ่า มะเร็งปากมดลูกอิหยังเกี่ยวกับการดูแลการรักษา แล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าอิหยังสักอย่างนี่แหละ ออนก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวคันเขาเว้าจั่งใดแนะนำมาจั่งใดเดี๋ยวออนจะมา อ่า เฮ็ดคลิปเว้ากับพี่ๆ เอฟ ซี คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็คือเว้าแหละทุกคน ออนก็ดีใจเนาะทุกคน ดีใจที่ได้ ที่ได้เฮ็ดประกันสังคมเนาะ บ่ผิดหวังเลย ประกันสังคมเฮ็ดให้เราบ่ผิดหวังเลยเนาะ ตั้งแต่ดูแลเราอย่างแต่ตั้งแต่ตอนท้องเนาะ ตอนท้องจนกระทั่งว่าตอนคลอด ตอนคลอดก็ได้ค่าคลอดบุตรอีกพร้อม แบบ อืม ดีใจ <laughs> ดีใจ อันนี้ถ้าได้บอกแม่นะ ยังติดต่อแม่บ่ได้อยู่เนาะ แม่เมือบ้านเนาะทุกคน ดีใจว่าเออแม่ข้อยได้แล้วเด้อ อิหยังประมาณนี้ ค่าแบบเงินคลอดบุตรประกันสังคมอะ ที่แบบที่เราจ่ายทุกเดือนทุกเดือนไปเนาะ เออ เราจ่าย เราจ่ายเหมือนคล้ายๆว่าหกเดือนหรือสิบห้าเดือนอิหยังประมาณนี้ เราก็จะได้ค่าคลอดบุตร อืม ออนก็ว่าดีอีหลีนะทุกคนเนาะ แบบนี้นี่ แบบนี้ละมั้งพี่ๆ เอฟ ซี จั่งแนะนำให้หลายๆคนเนาะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็อยากให้เฮ็ดประกันสังคมทุกๆคน เพราะว่าก็จะมีค่าคุ้มครองหลายๆสิ่ง บ่ว่าจะเป็นรักษา อ่า บาดเจ็บอิหยังเล็กๆน้อยๆก็คือค่าคลอดบุตรเนาะ แล้วก็ค่าลางานเนาะ เพราะว่าผู้หญิง ผู้หญิงเราจะได้สิทธิมากกว่าผู้ชายนั่นเองเนาะ แต่ผู้ชายก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ อาจจะได้เงินจากส่วนนี้พร้อมเนาะ เหมือนที่โรงงานออนเฮ็ดนั่นแหละเนาะ แบบเจ็บในเวลางานเนาะ ก็เพิ่นก็จ่ายให้ จ่ายให้ประมาณเดือนหนึ่งละมั้งเนาะ เหมือนคล้ายๆว่าคนนั้นที่ว่านิ้ว นิ้ว นิ้วขาด เพราะว่าได้โดนเครื่องเนาะ อาจจะจ่ายให้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เดือนหนึ่งก็สามารถเฮ็ดงานได้แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มดีหั้นนะ แผลก็เริ่มดี เพราะว่าเขาไปเย็บมา ก็ได้จ่ายหยุดงานหนึ่งเดือนก็ได้เงิน ก็ได้เงินค่าแรงนั่นเองเนาะ บ่เฮ็ดงานก็ได้เงิน เพราะว่าเราบาดเจ็บ แล้วก็เรามีใบรับรองแพทย์ แล้วก็มีหลายๆอย่าง แล้วก็เราได้เฮ็ดประกันสังคมพร้อมเนาะ ก็ถือว่าโชคดีของพวกเราไปนะทุกคนเนาะ อ่า ถึงว่าจะเป็นแรงงานเนาะ ถึงว่าจะเป็นแรงงาน แต่เขาก็ดูแลเราเหมือนคนไทยคนหนึ่งเลยเนาะ เพราะว่าสิทธิ สิทธิทุกๆอย่างแทบจะเหมือนคนแทบจะเหมือนคนในอ่าคนไทยเลยเนาะเพราะว่าสิทธิการรักษาสิทธิการคุ้มครองเนาะสิทธิการแบบว่าการหยุดงานเนาะก็ได้คือคือกันหรือว่าได้บ่คือกันก็บ่แน่ใจเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี อย่าลืมคอมเมนต์บอกออนแหน่เด้อจ้าเนาะแต่ว่าออนน่ะได้ได้อ่าอาจจะได้ค่าหยุดงานพร้อมเดี๋ยวออนจะมาอัปเดตอีกทีว่าได้เท่าใดเนาะเพราะว่าตอนนี้นายจ้างตอนนี้ออนก็ทันได้หยุดงานครบหนึ่งเดือนแล้วมั้งอาจจะหยุดงานเท่าใดเพิ่นจั่งจ่ายบ่แน่ใจคือกันเนาะแต่ว่าเงินประกันสังคมออนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดีใจเนาะที่ว่าได้เกินคาดนะทุกคนค่ะโอเคเนาะจากคลิปนี้ออนก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะแม้แชร์ประสบการณ์เนาะก็อยากให้แรงงานลาวหรือว่าแรงงานหลายๆคนเข้าประกันสังคมเนาะถึงว่าจะจ่ายทุกเดือนแต่เขาก็คุ้มครองสิทธิสิทธิการรักษาสิทธิการหลายๆอย่างเนาะก็อยากให้หลายๆคนเข้าประกันสังคมมาถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็จะได้สิทธิเหมือนออนแบบนี้เด้อจ้ะ
จบไปแล้วนะคะทุกคน ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งว่าเขาก็ได้เล่าถึงประสบการณ์หรือว่าเหตุการณ์นะคะ ที่เขาได้ไปคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาลไทย แต่เขาได้ทำบัตรประกันสังคมนะคะทุกคน เขาก็ได้รับสิทธิแบบนี้นะคะ ซึ่งว่าทำให้สาวลาวคนนี้นะคะปลื้มใจมากเลยนะคะทุกคน ถึงกับอดไม่ไหวออกมาพูดให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าแรงงานลาวในไทยก็มีสิทธิ์แบบนี้ด้วยนะคะทุกคน ทีเนี้ยนะคะพวกเราก็ไปช่องมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองยังไง ซึ่งท่านแรกนะคะ เขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้ค่ะ ปกติจะได้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ และจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท ต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคน และจะได้รับทุกๆเดือนจนบุตรมีอายุครบ หก ปีสมบูรณ์ แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ถ้าจ่ายประกันสังคมเกิน สิบห้า ปี ถ้าอายุถึง ห้าสิบห้า ปีจะได้รับเงินชราภาพเป็นบำนาญทุกเดือนตลอดชีวิต คนต่างชาติก็มีสิทธิ์เท่าคนไทย ถ้าจ่ายไม่ถึง สิบห้า ปีก็จะรับเป็นบำเหน็จ และมุมมองของคนถัดมา ทำประกันสังคมช่วยเราได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายไปด้วยได้เยอะโชคดีที่น้องได้ทำประกันสังคมไว้ แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน เข้าประกันสังคมครับ ทุกคนได้สิทธินั้นเลย แล้วมุมมองของคนถัดมา ยินดีด้วยครับ เข้ามาทำงานถูกต้อง ทำตามระเบียบกฎหมายไทย ก็จะมีผลดีหลายๆด้านครับ การทำประกันสังคม มันก็คล้ายกับการทำประกันชีวิต เงินที่จ่ายค่าประกันสังคม ลูกจ้างและนายจ้างร่วมกันจ่ายเพื่อดูแลสวัสดิภาพของลูกจ้าง ป้องกันนายจ้างเอาเปรียบลูกจ้าง หากเข้าสู่ระบบประกันสังคมแล้ว สามารถเรียกร้องสิทธิ์ของตนได้ การรักษาพยาบาลคือสิทธิที่พึงได้รับ ที่รัฐบาลดูแลเอาใจใส่ต่อผู้ใช้แรงงาน แรงงานก็จะได้รับการคุ้มครอง เดี๋ยวก็จะมีมนุษย์ทำราวมาต่อว่าน้อง อีกแหละว่าไวยไทย ก็รัฐบาลลาวไม่เอาใจใส่ต่อประชาชน มันก็ไม่มีอะไรที่จะดูแลสวัสดิภาพของประชาชนได้ แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าไทยถึงจะไม่ได้อะไร แต่ได้รู้ว่าเจ้านั้นมีบุญวาสนาแล้ว คนไทยเป็นคนใจดีมีเมตตาต่อทุกๆชาติในโลก เพราะไทยคือศาสนาพุทธแท้หนึ่งเดียวในโลก แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดู ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งว่ารัฐบาลของไทยนะคะ พวกเขาเอาใจใส่ดูแลประชาชนของพวกเขามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวหรือว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้าไปทำงานอยู่ที่ไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และก็พากันทำบัตรประกันสังคม ก็จะได้รับสิทธิต่างๆ เหมือนกับประชาชนของไทยนั่นเองนะคะทุกคน ท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาดูก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย